Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight NEWS Podcast เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐชาลีจันทร์ อดีตเอกอัครราชทูต และเจ้าของเพจ ทูตนอกแถว ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น ความหลงตัวเองแบบไม่ยอมรับความจริงของรัฐบาลไทย ที่พยายามดันตัวเอง มีบทบาทในเวทีโลก ทั้งที่แสดงจุดยืนประเด็นระหว่างประเทศ และปัญหาภายในที่ทำให้ภาพลักษณ์ไทยในสายตาโลกตกต่ำต่อเนื่อง ว่ารับยาช่องสามหน่อยครับอาการหนึ่งของเหล่าเผด็จการเสพติดอำนาจที่มักเป็นกันมาก คืออาการปฏิเสธความจริงและหลอกตัวเองไปวันๆ ล่าสุดที่เป็นเอาหนัก คือประธานาธิบดีปูตินที่ยังหลงละเมอในแสนยานุภาพของกองทัพรัสเซีย แต่ไม่ได้ดูหรือยอมรับสถานการณ์การสู้รบและเงื่อนไขต่างๆในพื้นที่ตามความเป็นจริงยังคงเดินหน้าเกณฑ์ชายรัสเซียเข้าสู่สงครามนี้เพิ่ม ทั้งที่ส่วนใหญ่ไม่ได้มีสภาพร่างกายและจิตใจพร้อมรบ ไหนจะปัญหาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้าหลัง ตลอดจนเรื่องการบริหารจัดการเส้นทางลำเลียงเสบียงพลต่างๆ และอื่นๆ ซึ่งไม่ต่างอะไรกับการส่งทหารรัสเซียไปตายเพิ่ม เพื่อสนองอัตตาตนเอง อาการหลอกตัวเองแถวนี้ก็มีให้เห็นประจำ ชนิดไม่ได้ตักน้ำชะโงกดูเงาในสภาพตนเองเลยเค้นจะไปสมัครคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ซึ่งที่จริงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เคยเสนอหน้าไปสมัครและหน้าแตกกลับมาครั้งหนึ่งแล้ว โดยได้คะแนนที่โหล่จากกลุ่มประเทศเอเชีย ห้า ประเทศ จึงไม่ได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกกับเขา ซึ่งส่วนหนึ่งเพราะเขารังเกียจรัฐบาลเผด็จการที่เที่ยวปล้นอำนาจประชาชนมานั่นเองล่าสุดไม่กี่วันคงนึกว่าชาวโลกเขาลืมกันง่าย เสนอหน้ายื่นสมัครใหม่อีก จนองค์กรสิทธิอย่าง Fortify Rights ต้องออกมาตอกหน้าให้รัฐบาลไทยหยุดละเมิดและรู้จักเคารพสิทธิมนุษยชนในประเทศเสียก่อน ก่อนที่จะมาสมัคร พอดีเรื่องนี้เกิดขึ้นที่เวทีสหประชาชาติ เราจึงเอาเปรียบได้เหมือนกับการถูกลากเอามาตบหน้ากลางสี่แยกทางหลวงระดับนานาประเทศนะครับแล้วยังหลอกตัวเองว่าประเทศไทยเนื้อหอม ทั้งที่เหม็นโช อันเป็นผลมาจากการบริหารประเทศใน แปด ปีที่ไร้ประสิทธิภาพ ที่ทำให้มีแต่ความตกต่ำในทุกด้าน ไม่ว่าเศรษฐกิจ การเมือง สังคม และอื่นๆ เรื่องปราบโกง ก็หลอกตัวเองไปวันๆ เพราะถ้าขนาดผู้นำยังไม่ยอมเปิดเผยทรัพย์สินส่วนตัว แล้วจะไปหลอกใครได้ เรื่องความสงบที่คุยนักคุยหนาก็ไม่มีจริงเหตุการณ์กราดยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพูล่าสุด นับเป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดให้เห็นถึงระดับความตกต่ำของสภาพสังคมไทยในปัจจุบัน ล่าสุดที่สื่อชื่อ The Diplomat ที่เป็นสื่อด้านการต่างประเทศก็ออกมาตอกย้ำสถานะความตกต่ำของประเทศไทยในการจัดประชุมเอเปก สองพันยี่สิบสอง ที่ชี้ว่านอกจากผู้นำสหรัฐแล้วของรัสเซียก็คงไม่มาเช่นกัน แต่เขาไป จี ทเวนตี้ บาหลี อินโดนีเซียกัน เรื่องของผลงาน เรื่องภาพลักษณ์ของประเทศนั้น ไม่ใช่ว่าเราจะเที่ยวมาพูดเองเออเองได้ อย่างที่แถวนี้ชอบทำ จนเผลอหลงเชื่อไปเอง แต่ต่างประเทศเขาพิจารณาจากสภาพความเป็นจริงทั้งหมด ทั้งดัชนีและข้อมูลต่างๆ จากการรายงานขององค์กรต่างๆ รวมทั้งการประเมินสถานเอกอัครราชทูตของเขาเป็นหลักด้วยมันไปหลอกคนทั้งโลกเขาไม่ได้หรอกครับ ว่าสภาพประเทศเราเป็นเช่นไร ถ้ามันดีจริง เขาก็เห็น แค่ถ้าไม่ใช่ มันก็อย่างที่รู้กันนั่นแหละ แต่การมัวหลอกตัวเองนานๆเข้าระวังจะหลอน แล้วตัดไปที่ภาพการเกณฑ์ญาติผู้เสียชีวิตที่หนองบัวลำพู ต้องมานั่งรอถือป้ายต้อนรับผู้บริหารรัฐบาล มันมีสำนึกในมนุษยธรรม หรือสะท้อนความตระหนักถึงสิทธิอะไรบ้างอันที่จริง เรื่องเช่นนี้มันน่าอับอายด้วยซ้ำ เรื่องแค่นี้ยังคิดไม่ได้ ก็ไม่ต้องหาสมัครอะไรหรอก และที่คิดว่าจะได้ภาพความสง่างามของความเป็นผู้นำไทย คอยต้อนรับบรรดาผู้นำต่างประเทศ อย่างสมเกียรติ สมศักดิ์ศรีในช่วงการประชุมเอเปกอะไรนั่น เชิญรับยาเถอะครับด้านนายไพศาลพืชมงคล นักกฎหมาย โพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook ไพศาลพืชมงคล ระบุว่างานเอเปกทำท่าจะจืดสนิท หนึ่ง เหลือเวลาอีกเดือนเดียวจะมีการประชุมเอเปกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพแล้ว แต่ณวันนี้ไม่มีใครทราบว่าหัวข้อวาระประชุมกันมีอะไรบ้าง และไม่มีการแถลงอย่างเป็นทางการว่าจะมีผู้นำเอเปกประเทศใดมาประชุมบ้าง คนไทยทั้งประเทศที่เป็นเจ้าของประเทศไม่มีโอกาสรับรู้เรื่องนี้สอง ที่แน่ชัดแล้วคือประธานาธิบดีไบเดนแห่งสหรัฐไม่มาประชุม และข่าวล่าสุดขณะนี้ระบุว่าประธานาธิบดีปูตินก็จะไม่มาประชุม ส่วนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน แม้เคยมีข่าวจะเดินทางมาประชุม แต่ล่าสุดอาจมีการทบทวนก็ได้ มีสาเหตุมาจากสองประการคือ สองจุดหนึ่ง ความไม่ชัดเจนในการจัดระบบรักษาความปลอดภัย และความคุกรุ่นของสถานการณ์สงครามโลกครั้งที่สาม สองจุดสอง การเดินทางมายังประเทศไทยของหัวหน้าหน่วยข่าวกรองไต้หวันในช่วงนี้ จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดม็อบประท้วงฝ่ายจีนหรือไม่ นอกจากนั้นประมุขและผู้นำประเทศสมาชิกอื่นๆ ใครจะมาหรือไม่มา คนไทยไม่มีสิทธิ์รับรู้ ต่างกับสมัยที่ทักษิณจัดประชุมเอเปกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งเชิญชวนคนไทยทั้งประเทศเป็นเจ้าภาพและช่วยกันต้อนรับด้วยไมตรี ทำให้การจัดเอเปกครั้งนั้นยิ่งใหญ่ เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีแก่ประเทศไทย และอำนวยประโยชน์แก่ประเทศไทยอย่างยิ่ง โดยเฉพาะปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบหก นั้น รัฐบาลได้กราบบังคมทูลขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นเจ้าภาพจัดงานพระราชทานเลี้ยงรับรองประมุขและผู้นำประเทศต่างๆที่มาประชุมที่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทซึ่งเป็นการให้เกียรติอย่างสูงนอกจากนั้นทรงมีพระบรมราชานุญาตให้จัดแสดงขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคให้ประมุขและผู้นำประเทศเอเปกที่มาประชุมได้ชมเป็นที่ตื่นตาตื่นใจ ด้านความปลอดภัยนั้นรัฐบาลมอบหมายให้พลเอกชวลิตยงใจยุทธซึ่งประเทศต่างๆให้ความเชื่อถือเป็นผู้รับผิดชอบจึงเรียบร้อยไม่มีม็อบไม่มีเหตุการณ์ที่เป็นปัญหาใดๆขึ้นแต่ในการประชุมเอเปกครั้งนี้ใครรับผิดชอบเรื่องนี้และคงไม่ใช่คนเดียวที่เคยรับผิดชอบเมื่อครั้งประชุมอาเซียนแล้วมีม็อบขับไล่จนผู้นำประเทศอาเซียนต้องหนีกันจ้าละวันบางคนต้องหนีไปลงเรือทางทะเลจนเป็นข่าวดังไปทั่วโลก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์และสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ